สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง9ตะวันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของฟรีนะจริงๆก็อาจจะเรียกว่าของฟรีไม่ได้ชิ้นละประมาณบาทหนึ่งบางชิ้นก็0 บาทนะครับ ของฟรีมีอยู่บนโลกจริงๆครับ เสียค่าส่งไหมผมก็ไม่ได้เสียค่าส่งนะครับ มา ผมน่าจะได้รับสปอนเซอร์จาก Shopee ได้แล้วนะฮะโฆษณาให้บ่อยเหลือเกินนี่เลยฮะ ของพวกนี้ชิ้นละ1 บาทบ้าง0 บาทบ้างนะครับ จริงๆผมก็จำไม่ได้แล้วด้วยนะครับ ว่าผมสั่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราจะมา unbox พร้อมกันเลยนะครับ แต่ละอย่างนี่คือ1 บาทถึง0 บาทนะครับทำไมผมถึงได้ราคานี้นะครับ เพราะว่า ผมเข้าไปซื้อช่วงโปรโมชั่น1 บาท แล้วก็ผมมีโค้ดส่งฟรีนะครับ มันก็เลย ได้ชิ้นละ1 บาท แล้วก็ไม่เสียค่าส่ง แล้วก็ผมใช้ coin ก็คือใช้เหรียญของ Shopee ทำให้เหลือแค่บางชิ้นละ0 บาทเลยนะครับ เขาจะได้อะไรไหมเนี่ย ส่งมาเนี่ยบาทเดียว หรือ0 บาทฟรีเลยเนี่ย มาลองดูชิ้นแรกนะฮะ ผมจะไม่อ่านนะว่าผมจิ้มอะไรมาบ้าง ผมก็ลืม ชิ้นแรกผมสั่งอะไรไป อะไรเนี่ย ชิ้นแรกคืออะไร ผมจะไม่อ่านนะ มีบอกให้ดาวฉันด้วย มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะฮะเนี่ย1 บาทครับมาดูกันจากประเทศจีน อันนี้ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับ อะไรเนี่ย ดิ ปอกแขนหรือเปล่าเนี่ย มาอีกหนึ่งวิธีคือผมจะดูว่ามันคืออะไร ผมจะดูจากในมือถือผมสั่งอะไรไปนะเนี่ย อะไรเนี่ย ถุงเท้าเลยเนี่ย ถุงเท้า ผมดูแป๊บนึง มันคืออะไร อ๋อรู้แล้วครับ ถุงเท้าครับ ชิ้นละ1 บาทนะครับ อันนี้ถุงเท้า โอ้ยผมเลยนึกว่าถุงเท้าผู้ใหญ่มันถุงเท้าเด็กตัวนี่ จะใส่เท้าผมได้ยังไงเนี่ย ใส่มือยังได้บางมากๆครับ บางมากๆ เขาส่งมาทำไมเนี่ย มัน คุ้มค่าไหมเนี่ย อันนี้ถุงเท้านะผมมาใส่มือเฉยๆนะเนี่ย1 บาทนะครับ ชิ้นแรกจบไปแล้ว เอาไปให้ใครดี ผมนึกว่าถุงเท้าผู้ใหญ่ เดี๋ยวเอาไปให้ลูกผมก็ได้ ชิ้นที่1จบครับ ถุงเท้า ชิ้นที่2เราจะไม่อ่านนะครับว่ามันคืออะไรอยู่ข้างในเราจะมาแกะดูกันเลยนะครับ แล้วถึงจะไปดูในมือถือว่าผมสั่งอะไรมา ชบ อ้าวดีนะเนี่ยนึกว่ามันตัดขาด ชิ้นที่2คืออะไร ผมจะพยายามดูในนี้ด้วยอ๋อ ให้ดูก่อนโดนมีดผมดีที่มันไม่โดนสินค้ามันโดนตรงนี้พอดี นะครับ มันคือ สติกเกอร์เรืองแสงนั่นเองครับอันละ1 บาทครับหมายถึงหมดนี่นะครับ1 บาทได้กี่อันเดี๋ยวเรามาลองดูเป็นสติกเกอร์เรืองแสงนะครับ เอาไปติดมอเตอร์ไซค์ติดรถจักรยานรถยนต์ก็คงไม่มีใครติดกันนะครับ1 บาทได้ทั้งหมด4อันครับ1 บาท อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ1 บาทใช้ได้ รอก็ประมาณรอไม่นานเลยนะประเด็นผมนึกว่าจะรอนาน นะครับชิ้นต่อไปครับ ผมพยายามตัดอย่างระวังนะกลัวมันขาด กลัวไปโดนสินค้าข้างในครับ1 บาทชิ้นต่อไป ผมจะพยายามดูในมือถือด้วยนะว่ามันคืออะไร โอเค ผมให้ดูสินค้าก่อนทายสิครับว่าอะไร มันคือปลอกแขนนั่นเองครับปลอกแขนใส่กันแดดกันร้อนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชิ้นนี้0 บาทนะครับเพราะว่าผมใช้คอยลดราคา0 บาท ปลอกแขนครับ ได้ฟรี ส่งมาจากจีน โอ้โหสีเนื้อเลย ผมลืมอ๋อมีรูไว้ให้นิ้วออกอยู่นะครับ ประมาณนี้ฮะนี่ ผมใส่ข้างเดียวเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในคลิป ก็ใส่ขับรถได้ครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะ ใส่ตีกอล์ฟก็น่าจะได้นะทีนี้0 บาทครับได้ฟรี อันนี้ให้คุณแม่ที่บ้าน ชิ้นต่อไปครับอะไรหนอแข็งแข็ง โอ้ค่าซองนี่มันจะคุ้มไหมเนี่ย0 บาทเนี่ย ผมเล็งก่อนผมจะตัดออกเลย อะไรเนี่ย แตนแตน ชิ้นนี้คือผมดูในมือถือก่อน ใบมีดกันคิ้วครับเอาไว้กันคิ้วแบบนี้ โอ้โหผมนึกว่าอันใหญ่อยู่ในรูปเนี่ยเหมือนอย่างใหญ่เลยอันแค่เนี้ย ไหนผมดูซิโอ้โหนี่ครับใบมีดกันคิ้วเอาไว้กันคิ้วอันนี้ ผมเอาคมออกนะ ไม่ได้กันจริงนะครับเนี่ยใบ ชิ้นนี้0 บาทครับ โอ้ ของฟรีมีอยู่จริงอยู่นะครับ แต่คุณภาพก็ จิ๋วเดียวชิ้นต่อไปอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ มาครับฝนตกนะครับระหว่างอัดคลิปไปนี่คือฝนตกนะครับอาจจะมีเสียงฝนเข้านิดนึง อะไรเนาะนี่ อันจิ๋วเดียวครับเนี่ย ผมดูก่อน ต่างหูห่วงวงกลมเงินครับอันละ1 บาทครับ ต่างหูอันเดียว เนี่ย อันเล็กสุดๆให้มาอันเดียวอีกจะใส่ยังไงใส่ข้างเดียวเนี่ย โอ้ แต่กล่องมันเอาไปใช้ได้นะเอากล่องไปใช้ได้1 บาท โอ้ ชิ้นสุดท้ายนะฮะ unbox ของเรา ของฟรีมีอยู่จริง อึ๊บ อะไรเนาะอันละบาทชิ้นต่อไปอ๋อ มันคือดินสอกดอันละ1 บาทครับ เฮ้ยอันนี้โอเคนะเนี่ยฮะ โอเคครับอันนี้ใช้ได้ อันละ1 บาทคุ้มครับ นี่ ไหนผมดูก่อนดินสอผมกี่บาทอันนี้ก็1 บาทเหมือนกันครับ1 บาท เรียบร้อยแล้วนะครับจบไปแล้วกับการรีวิวของฟรีจริงๆก็ฟรีนิดนึงแล้วกันเนาะอาจจะใช้ฟรีไม่เยอะแล้วกันเพื่อนๆก็ลองดูนะครับในเว็บ Shopee มันจะมีโค้ดส่งฟรีแล้วก็มันจะมีของพวกชิ้นละบาทมาเรื่อยๆนะครับก็ลองสั่งมาดูเฉยๆนะครับแล้วก็ฉีดพ่นฆ่าแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณมากที่กดที่ได้ติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมเลยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอะไรอีกก็เดี๋ยวติดตามชมกันครับสวัสดีครับ